สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เนื้อหอมคู่ เบส ครูไพบูลย์ร่วมวง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราว เนื้อหอม เบส ครูไพบูลย์ตามจีบ โสดแล้วฮอตมาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราว คนแห่ส่งข้อความหา ไม่เว้นแม้กระทั่งเบสคำสิงห์และครูไพบูลย์เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครหยุดความฮอตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณ บิ๊กบ่าวอุดรพาเพลิน เป็นยูทูบเบอร์ นักร้องลูกทุ่งหมอลำ และแพรวพราวแสงทอง หมอลำซิ่งเสียงหวาน ที่หลังจากทั้งคู่ออกมาประกาศเลิกลากันไป ดีกรีความฮอตก็เพิ่มขึ้นมาก เพราะมีเหล่าคอนเทนต์คนดัง ต่างอยากเข้ามาจีบร่วมงานด้วย และสองคนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ ก็คือเบสรักวนีคำสิงห์นางเอก และยูทูบเบอร์คนดัง ที่ส่งข้อความส่วนตัวหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพื่อชวนมาร่วมในรายการออนไลน์ ด้านแพรวพราวก็ได้คอมเมนต์อวยพรวันเกิดครูไพบูลย์แสงเดือน อดีตสามีของกระต่ายพรรณนิภา ก่อนที่ครูไพบูลย์จะมาคอมเมนต์ตอบกลับ ก็ไม่วายถูกจับคู่กัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ